ก็ปลดตัวนี้ลง แล้วก็กระเดื่องเมื่อกี้มันอยู่นี้แล้วก็ดึงออก แล้วเราก็จับช่วงคอ
ล็อกล็อกไง
ก็คือตัวนี้มันจะอีตัวล็อกเดิมจากที่เรา จะใช้งานมันล็อกมันก็จะลงมาล็อกนี้ต่อแล้วเราก็ยกลง
อ่าฮะ อ่าฮะ เอาไว้ในรถ
ใช่แต่ถ้าไม่ใช่แฮนด์แต่งอย่างผมมันก็ช่วงเนี้ยมันจะพับลงได้แต่อันนี้มันเป็นแฮนด์ที่ผมแต่งขึ้นมา
อันนี้มันจะพับได้อีกหน่อยใช่ไหม
อ่ามันก็จะหุ้มลงไปได้ครับ
อ๋อหุ้มหุ้มหุ้มอย่างนี้
อ่าหุ้มลงมามันก็จะทรงยาวแค่นี้แล้วก็ยกขึ้นท้ายรถได้เลย
เพราะรถผมมันสูงสามสิบเซนไง
พอนี้
นี่นะ
ครับแล้วก็มือนี้กดกระเดื่องให้มันลง
อ๋อ
นะครับอ่าแล้วก็งัดขึ้นเลยครับงัดขึ้นเลยมันจะล็อก อ่าครับแล้วเราก็เอาขาตั้งลงครับ
อ๋อนี่ล็อกละ ฮะ
อ่าครับผม
แล้วนี่
อ่าครับแล้วอันนี้ดันขึ้น ดันโยกหน้ามาหน่อยครับอ่า คือตัวนี้ยิ่งแน่นคอก็ยิ่งแน่นถ้าตัวถ้าตัวเนี้ยวันไหนที่เราดึงเข้าดึงออกเร่งง่ายๆอ่ะเรามาขันเบอร์สิบตรงนี้
อ่าอ่า อ่า
เพื่อที่ให้มันแน่นสักรอบหนึ่ง
อ่าฮะ
ก็จะแน่นคือตรงนี้ยิ่งแน่นก็คือแน่น
อย่างนี้แน่นละ
ก็ดันนี้ขึ้น
อันนี้ อันนี้กดตรงนี้อันนี้ล็อกละ
ครับ ครับแล้วอันนี้ขึ้นมาแล้วก็ดันลง
แล้วไงต่อ ดันลงอันนี้ฮะ
อ่าครับได้ครับ
อ๋อไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยาก
อ่ะป้าพับไป
อ่าใส่
ป้าพับก่อน
อะไรนะ
ลองพับ อันนี้ไม่ต้องใส่หรอก
พับแล้วยก ต้องพับยก
นี่
พับดีกว่า
นี่นะ
อ่า พับออกมันก่อน
เอาตัวบนครับตัวบนลง
อ๋อตัวนี้ลงก่อน
ต้องบีบ
อืม
อ่าครับตัวบนลงก่อนครับ
อย่างนี้ฮะ
แล้วดึงกระเดื่อง ถ้ามันแน่นเราก็ดันมาหน้าหน่อยครับแล้วก็เอาตัวนี้ดึงเข้า
ตัวนี้ฮะ
ครับดึงดึงเข้าหาตัว อ่าแล้วมันจะค่อยๆลงแล้วก็ประคองหน่อยกันกระตุก ขาตั้ง ถ้าเรากลัวข้างล่างถลอกแล้วก็เอาผ้าวางหน่อย
อือ
กดลงไปเลยครับมันจะงับลงไป อ่าในล็อกแล้ว
อ๋อนี่ล็อกละนี่ล็อกละ
อ่า
อ๋อแต่ถ้าเป็นรุ่น
ขั้นตอนมันก็
อาร์ เอ็กซ์ ธรรมดา
อ่า standard
มันจะแฮนด์จะพับได้
อ่าใช่คือพับได้ทั้งสองรุ่นครับถ้าไม่ใช่แฮนด์แต่งตัวนี้